นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ รายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมในวันนี้เป็นครั้งที่ 468 ประจำวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 ซึ่งเป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับ ทีมกฎหมายของเปรียญธรรมสมาคมก็จะมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน มาพูดคุยพบปะกับพระคุณเจ้ากับท่านผู้ ฟัง เกี่ยวกับเรื่องกฎบัตรกฎหมายและปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องที่ดินของวัดเป็นต้นนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะพูดเรื่อง เมื่อพระภิกษุถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดนะครับ ซึ่งปรากฏเป็นข่าว เร็วๆนี้นะครับ เกลียวกราวไปทั่ว พูดง่ายว่าทั่วประเทศเลยนะครับ ทางสถานีวิทยุ ทางโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยสังคมไทยเราเนี่ยเป็นสังคมที่ ทำอะไรโดยขาดสติ และขาดปัญญา เมื่อมีปรากฏเป็นข่าวอะไรไปเนี่ยสังคมก็จะตัดสินไปเลยว่าท่านผิดอย่างนู้นอย่างนี้ และนำมาซึ่งความเสียหายกับส่วนรวมนะครับ ซึ่ง สังคมเนี่ยจะต้อง กระทำ จะต้องพูดอย่างมีสติ หมายความว่าจะต้องสืบสวนสอบสวน พิจารณาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุมันเกิดตามที่เป็นข่าวหรือไม่ หรือว่าที่เป็นข่าวนั้นมันต่อความยาวสาวความยืดขยายเพื่อขายข่าว อันนี้ถือว่านำมาซึ่งความเสียหายกับวงการคณะสงฆ์และกระทบกระเทือนจิตใจของชาวพุทธเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 29 นะครับ ในคดีอาญานะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิดนะครับ ก่อนที่ศาลมีคำพิพากษาหรือมีคำตัดสินว่าจะผิดหรือไม่นะครับ จะต้องให้ผู้มีอำนาจนั้น ปฏิบัติตัว นะครับ ปฏิบัติเกี่ยวกับพระ เปรียบเสมือนว่าท่านมิได้กระทำความผิดนะครับ และตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มาตรา 29 นะครับ เรื่องพระภิกษุเนี่ย ถูกจับโดยต้องหาว่ากระทำความผิดอาญานะครับ ถ้าพนักงานสอบสวนเนี่ย เห็นสมควรไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ และ เจ้าอาวาสนะครับ ที่ปกครองพระภิกษุรูปนั้นอยู่เนี่ย ไม่รับมอบตัวไว้ครอบคลุมนะครับ กรณีเช่นนี้นะครับ พระภิกษุรูปนั้นนะครับ ก็อาจจะถูกพนักงานสอบสวนดำเนินการให้สละ สมณเพศเสียได้นะครับ แต่การที่ พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ เมื่อพระเถระผู้ใหญ่นะครับ ถูกกล่าวหาแล้วท่านไปมอบตัวเนี่ย ก็แสดงว่าเจตนาของท่านนั้นก็คือต้องการที่จะไปแสดงความบริสุทธิ์ ไปชี้แจงแถลงไขข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นต่างๆที่ปรากฏเป็นข่าวนั้นน่ะจริงๆแล้วมันคืออะไร แต่ปรากฏว่าท่านไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าก็มีการควบคุมตัวท่านนะครับ และมีการสืบสวนสอบสวน แล้วปรากฏว่า ไปบังคับ หรือว่าอาจจะมีการกดดันเนี่ยให้ท่านสึกจากสมณเพศ กรณีเช่นเนี่ย อาจจะมีการกดดัน หรือแกมบังคับ คือพนักงานสอบสวนเนี่ยเท่าที่ผมประสบมาเนี่ย ถ้ามีเช่นนี้แล้วเนี่ยบางท่านก็มีเหตุผลบางท่านก็จะพยายามที่จะให้เรื่องจบเร็วๆ แล้วมีการแสดงหรือมีพฤติกรรมที่กดดัน ให้ผู้ต้องหาเนี่ย รับสภาพนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยถือว่าเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพนะครับ แล้วที่เป็นข่าวนั้นนะถ้าเกิดว่าพนักงานสอบสวนนะครับ ใช้วิธีการที่ว่าไป บีบคั้นหรือว่าไป มีวิธีการบังคับ แล้ว จัดการให้ท่านสึกนะครับกรณีเช่นนี้ ถ้าไปบังคับท่านหรือเป็นการกดดันเนี่ยถือว่ากระบวนการตรงเนี้ย เป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสม เป็นการใช้สิทธิอำนาจของพนักงานสอบสวนเนี่ยโดยเกินสมควรแก่เหตุนะครับ และตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ผมกล่าวแล้วเนี่ย กฎหมายบอกว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหานั้นไม่มีความผิดนะ และจะต้องปฏิบัติกับท่านเหมือน บุคคลธรรมดาเหมือนกับว่าไม่มีความผิดอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานในเบื้องต้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ พระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยก็มีช่องว่างนะครับ ที่ทำให้พระ ภิกษุ บางรูปเนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาอย่างมากมาย แล้วข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ ศาลยังไม่ได้ตัดสินนะครับ ตามกฎหมายต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับและการปฏิบัติตัวกับท่านนั้นน่ะ ก็จะต้องปฏิบัติเหมือนกับว่าท่านนะครับไม่ได้กระทำความผิด ตรงนี้นะครับเป็นปัญหามาแล้วในอดีตกรณีที่ว่ามีการ ออกหมายจับพระเถระผู้ใหญ่แล้วก็ไปที่กองปราบไปที่กองสอบสวนกลางนะครับ ไปยื่น ฟ้องที่ศาลแล้ว พนักงานสอบสวนเนี่ยก็มีการคัดค้านนะครับ ไม่ให้ประกันตัวกรณีเช่นนี้ ถ้า เรื่องไปที่ศาลแล้วนะครับหรือในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย ถ้ามีการคัดค้าน ไม่ให้ท่านประกันตัวนะครับ หรือว่า ถ้าไม่ประกันตัวเนี่ยมันจะต้องเข้าห้องขัง เมื่อเข้าห้องขังเนี่ยท่านจะต้องสึกจากพระ ก็หมายความว่าต้องถอดจีวรน่ะกลับไปเป็นฆราวาสและก่อนที่จะสึกจากพระนั้นน่ะ จะต้องมีคำเปล่งวาจา ว่าจะสึกตรงนี้เนี่ย ผู้จะสึกเนี่ยต้องมีเจตนาที่จะสึกนะครับ และกรณีถ้าเกิดว่ามีการถูกบังคับหรือมีการกดดันเนี่ยแล้วท่านมิได้มีเจตนาที่จะสึกจริงๆเนี่ย ตรงนี้ถือว่า ท่านยังไม่ขาดจากความเป็นพระนะครับยังเป็นพระอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย วงการคณะสงฆ์หรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง กับคณะสงฆ์เนี่ยผู้มีอำนาจนะครับจะต้องมีการพิจารณาดูว่า กรณีที่ว่าพระภิกษุเถระผู้ใหญ่เนี่ย ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอาญาเนี่ย น่าจะมีวิธีที่ว่า เมื่อศาลยังไม่ได้ตัดสินเนี่ยก็ให้ท่านประกันตัวออกมา แล้วก็จัด ท่านไม่ต้องเข้าห้องขังหรอกไม่ต้องเข้าห้องขังไม่ต้องอะไรต่างๆแต่ว่าให้ท่านยังทรงสมณเพศเป็นพระอยู่ แล้วจัดให้มีสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่เหมาะสมหรือวัดใดวัดหนึ่งเนี่ย ให้ท่านมาพักในระหว่างที่ถูกพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบสวนหมายความว่ายังไม่ต้องสึก แต่จัดสถานที่ให้ท่านมาอยู่เฉพาะนะครับ ต่างจากห้องขังหรือห้องควบคุม ประเด็นตรงนี้อาจจะมีคำถามว่า ถ้าเกิดว่า ไม่ขังท่านไว้ในห้องขังไม่ให้ท่านสึกเนี่ย ท่านอาจจะมายุ่งเหยิงกับ พยานหลักฐานหรือเปล่ามันก็มีวิธีแก้นะครับ ถ้ากรณีที่ว่า <coughs> โทษครับ ให้ท่านมีที่พักจัดที่ใดที่หนึ่งยังไม่ต้องสึกนะครับขณะนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยต้องการอยากจะได้พยานหลักฐานต่างๆก็ไปเลยครับไปค้นกุฏิท่านไปตรวจสอบพยานเอกสารพยานบุคคลว่ามันมีการเชื่อมโยงถึงท่าน มากน้อยแค่ไหนตรงเนี้ย จะให้ความเป็นธรรมกับท่านโดยที่ว่า ให้ท่านอยู่ในสถานที่อันเหมาะสมโดยไม่ต้อง ให้ท่านสึกจากสมณเพศและก็ไม่ต้องเข้าห้องขังที่สถานีตำรวจ หรือห้องควบคุมที่ศาลนะครับ ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะช่วย บรรเทาความรู้สึกนึกคิด บรรเทาต่างๆเนี่ยให้เบาบางลงได้ และปัญหาปัจจุบันเนี่ยสื่อสารมันเร็วมากนะครับ เมื่อปรากฏเป็นข่าวแล้วมันก็จะโผล่ตรงโน้นตรงนี้ปรากฏว่าจริงบ้างเท็จบ้าง ทำให้ท่านเสียหายไม่เสียหาย ทำให้ภาพลบกับบุคคลที่นับถือพุทธศาสนานั้นเสื่อมถอยไหมก็เสื่อมถอย เพราะว่าจะหมายเอาว่าท่านเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ผมจะสรุปได้ว่า พระเถระผู้ใหญ่ที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยเรามีการสึกไปนะครับถ้าท่านมิได้ เปล่งวาจาสึกแม้จะนุ่งขาวห่มขาวนะครับ ก็ต้องถือว่าท่านนั้นยังเป็นพระอยู่นะครับ การที่จะ พิสูจน์ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ตรงนี้นะครับ จะต้องให้ศาลตัดสินเท่านั้นนะครับว่าท่านเป็นผู้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา การที่ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาเนี่ย พอไปถึงศาลแล้วเนี่ยศาลก็ยกฟ้องเนี่ยปรากฏมีเยอะแยะไปซึ่งปรากฏเป็นข่าวเรื่องเงินทอนวัดเนี่ย พระ ศาลก็ยกฟ้องตรงนี้นะครับ ผู้มีอำนาจหรือพนักงานสอบสวนเนี่ยในฐานะที่เป็นชาวพุทธหรือ ไม่ใช่ชาวพุทธนะ ก็แล้วแต่จะต้องกระทำกับพระเถระผู้ใหญ่ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงกล่าวสรุปได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ พระเถระผู้ใหญ่ที่จังหวัดนครปฐมนั้นน่ะ ตอนนี้ต้องถือว่า ท่านเพียงแต่เป็นผู้ถูกกล่าวหาตามกฎหมายว่าถือว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ ถ้าหากว่าปรากฏว่าภายหลังศาลตัดสินว่าท่านไม่ผิดก็ต้องยกฟ้องนะครับ แล้วกรณียกฟ้องแล้วเนี่ยแต่ว่าท่านถูกกระทำไปถึงเช่นนี้แล้วเนี่ยความเสียหายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดกับท่านแล้วเนี่ยตรงเนี้ยผู้มีอำนาจหรือว่าผู้ที่ไปกล่าวหาท่านอะไรจะแก้ไขยังไงแต่ปรากฏที่เป็นข่าวเนี่ยปรากฏว่า พอศาล สุดท้ายแล้วศาลยกฟ้องพวกนี้ก็เฉยเงียบอะ ไม่เอ่ยปากอะไรหุบปากกันเงียบเลย ตรงนี้นะครับถ้าท่านไม่ผิดท่านตกนรกนะครับโทษครับถ้าเกิดว่าพระคุณเจ้านั้นไม่ผิด ผู้มีอำนาจไปกระทำอย่างนั้นเนี่ยท่านตกนรกนะครับตามหลักพระพุทธศาสนา และ ผู้อำนาจหรือว่าพนักงานสอบสวนต้องระมัดระวังนะในการให้ข่าว ประชาชนผู้เสพข่าวก็ต้องฟัง อย่างมีสติ นะครับ แล้วพิจารณาใคร่ครวญดูว่า ท่านจะเป็นจริงตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่นะครับตรงนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนะครับ เพราะฉะนั้นก็กล่าวได้ว่า พระเถระที่เกิดเรื่อง ไปทั่วเกลียวกราวนะครับ ข้อหนึ่ง ขณะนี้ ต้องสันนิษฐานว่าท่านยังไม่ได้กระทำความผิดนะครับ แล้วก็สองปัญหาว่าที่ท่าน ลาสิกขาเนี่ยท่านเปล่งวาจาด้วยเจตนา หรือว่าด้วยแรงกดดันถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องหรือท่านถูกกดดันก็ต้องถือว่าท่านยัง มีสมณเพศเป็นพระอยู่นะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ยนะครับ จะขอให้ประชาชนนั้นเข้าใจว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องชาวพุทธต้องมั่นคงอยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ อย่าหวั่นไหว เพราะองค์กรพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือองค์กรใหญ่และพระ เณรที่เป็นประพฤติดีปฏิบัติชอบทั่วประเทศนี่มีเยอะมาก แต่ว่าไม่ปรากฏเป็นข่าว แต่ว่าพอมีข่าว สักรูปสองรูปเนี่ย ชาวพุทธเราเนี่ยก็คล้ายๆกับว่า ถอดใจกลายเป็นว่า ไม่นับถือพระพุทธศาสนาขอให้ประชาชนนั้น จงมั่นคงอยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า การกระทำ ของบุคคลนั้นก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับตัวองค์กร แม้ตัวบุคคลก็ล้มหายตายจากแยกย้ายจากกันไปได้แต่องค์กรพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ก็ยังอยู่คู่ อยู่ยงคงกระพันคู่กับชาติ มหากษัตริย์สถาบันพระกษัตริย์ สืบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนชาวพุทธ ว่าจงมีใจหนักแน่นมั่นคงอยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นนั้นต้องแยกให้ออกว่าเป็นการกระทำของส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับองค์กรพระเณร มีดีอีกเยอะนะครับแต่ไม่ปรากฏเป็นข่าวครับ พระคุณเจ้าที่เคารพ ท่านผู้ฟังครับ รายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา พบกันใหม่ในคราวหน้า ครับ นมัสการพระคุณเจ้าสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ